ครับผม สวัสดีครับ ก็มาเจอกันที่แปลงนาเช่นเดิมนะครับ มาเดินดูข้าวนะครับ ในแต่ละวันก็ยังคอยฝนต่อไปนะครับ ก็ยังไม่มีน้ำเลยเนาะนะครับ แต่ก็มีหลายท่านที่สอบถามเข้ามาในเรื่องของการใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยข้าวว่าใส่ปุ๋ยก่อนตัด หรือตัดเสร็จแล้วค่อยใส่ปุ๋ยนะครับเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันนะครับ เพราะว่าหลายคนก็ยังสงสัยนะครับ แต่ผมก็เอาประสบการณ์มาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนเนาะนะครับ ก็สำหรับผมนะครับ บางปีเนาะ อันนี้พูดให้ฟังนะครับ บางปีก็จะใส่ปุ๋ยก่อนตัดนะครับ ขึ้นอยู่กับข้าวเป็นหลักนะครับ บางปีก็คือใส่ปุ๋ยในวันที่ตัดเลยนะครับ และบางปีก็คือรอบแรกจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับเนาะ ก็คือตัดข้าวเสร็จก็รอใส่ปุ๋ยครั้งเดียว ก็คือในช่วงข้าวตั้งท้องนะครับ ก็คือใส่ปุ๋ยรับรวงในช่วงนั้นเลยนะครับ แล้วคราวนี้นะครับ ค่อยมาแตกประเด็นว่าแบบไหนถึงจะใส่ปุ๋ยก่อนนะครับ ก่อนสักประมาณ 2 สัปดาห์หรือ 3 สัปดาห์หรือ 1 เดือนก่อนตัด หรือข้าวในลักษณะไหนที่ใส่ปุ๋ยปุ๊บตัดปั๊บ ก็คือใส่วันนี้ตัดวันนี้ หรือใส่วันนี้แล้วตัดพรุ่งนี้นะครับ หรือข้าวแบบไหนที่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ในรอบแรกก็คือตัดข้าวเสร็จก็รอจนข้าวมันโต รอถึงเวลาในการใส่ปุ๋ยรับรวง ก็คือรอใส่รับรวงครั้งเดียวเลยเนาะนะครับผม คราวนี้มาพูดคุยในประเด็นแรกนะครับ ว่าข้าวแบบไหนที่ต้องหว่านปุ๋ยก่อนนะครับ ประมาณ 1-2 สัปดาห์ หรือ 3 สัปดาห์ หรือ 4 สัปดาห์แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวค่อยตัดข้าวนะครับ ก็คือประเภทแรกเดี๋ยวผมขออนุญาตเปรียบเทียบให้ดูแปลงนา อันนี้ของผมเนาะนะครับ อันนี้ของเพื่อนบ้านนะครับ ผมจะหว่านก่อนนะครับเนี่ย แปลงนาแปลงนี้ก็คือข้าวผม กข 6 นะครับ อายุ 2 เดือนพอดีนะครับ หว่านตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ ในขณะที่ของเพื่อนบ้าน อันนี้ข้าวอายุ 1 เดือนนะครับเนาะ ข้าวหว่านต้นเดือนมิถุนายน ก็คือ 2 แปลงนี้แตกต่างกันอยู่ 1 เดือนนะครับ คราวนี้นะครับ ของผมก็คือยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับเนาะ เนี่ยต้นข้าวก็ยังสูง แล้วก็เขียวสวยเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามีปุ๋ยคอกที่ใส่ไว้เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือไม่น่าจะมีปุ๋ยคอกใส่นะครับ แล้วก็เพิ่งหว่านนะครับ ทำให้ตอนนี้ก็คือเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับ ต้นข้าวยังเตี้ยอยู่เลยนะครับ สูงไม่ถึง 30 เซนด้วยซ้ำไปนะครับ ในขณะที่ของผมนะครับสูงนะครับประมาณ 50 เซนละนะครับเนี่ย แล้วก็ใบก็เขียวเข้มนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับของผมก็คือ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย นะครับ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยก่อนตัดก็ได้นะครับ ในขณะที่แปลงนี้นะครับเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใส่ปุ๋ยก่อน เพราะฉะนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับอายุของข้าวที่เราหว่านนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่หว่านตั้งแต่เดือนพฤษภา นะครับ ตั้งแต่พฤษภาหรือไปปลายเมษาหรือเดือนพฤษภานะครับ นั่นคืออายุข้าวจะค่อนข้าง โตแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าข้าวยังเขียวนะครับ เขียวใบเขียวเข้มแบบนี้ไม่ต้องใส่ปุ๋ย แต่ถ้าเกิดข้าวเหลืองนะครับ ต้นแคระถ้าหว่านตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วนะครับ ต้นข้าวสูงไม่ถึง 30 เซนนะครับ แล้วก็ใบเหลือง นะครับ ไม่เขียวนะครับเนี่ยออกเหลืองๆนิดนึงแบบนี้นะครับ แนะนำว่าให้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับเนาะช่วงข้าวอายุ 1 เดือนนะครับ ครบ 1 เดือนนี้เราใส่ปุ๋ยไว้เลยนะครับ ใส่ปุ๋ยไว้แล้วคราวนี้รอนะครับ รอจนถึงห้วงเวลาของการตัดข้าว นะครับ คราวนี้ห้วงเวลาของการตัดข้าวนะครับ ที่ผมแนะนำก็คือประมาณ กลางๆเดือนกรกฎาถึงปลายเดือนกรกฎาก็คือในห้วงประมาณวันที่ 20 กรกฎาคมเป็นต้นไปจนถึงเดือนสิงหาก็คือประมาณวันที่ 12 สิงหาไม่เกินนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราหว่านปุ๋ยต้นเดือนกรกฎานะครับ มันก็จะมี ถ้าเราไปตัดช่วงวันที่ 20 นะครับ อายุข้าวก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปตัดนะครับในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมอายุข้าวก็ประมาณ 3 สัปดาห์นะครับ หลังจากใส่ปุ๋ย ถ้าเกิดเราไปตัดช่วงประมาณวันที่ 10 สิงหานะครับ อายุข้าวแล้วก็ประมาณ 1 เดือน นะครับ หลังจากใส่ปุ๋ย เพราะนั้นนะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับวันนี้ข้าวเหลืองหรือต้นเตี้ยแบบนี้เพื่อใส่ปุ๋ยเพื่อให้อะไรครับเพื่อให้ลำต้นเขาสูง นะครับ ให้ต้นเขาสูงขึ้นในขณะเดียวกันนะครับ ก็กระตุ้นพวกหญ้า เนี่ยโดยเฉพาะพวกหญ้าพวกนี้นะครับ พวกเทียนนา นะครับ เทียนนาหญ้าผือหญ้าขัดแดงอะไรพวกนี้นะครับ ที่มันต้นเตี้ย นะครับ มันก็จะได้กินปุ๋ยมันก็จะยืดสูงนะครับ ยืดสูงขึ้นมาพร้อมกันกับข้าวนะครับ พอเราตัด นะครับ พวก หญ้าพวกนี้ก็จะโดนตัดไปด้วย นะครับเนาะเพราะนั้นนะครับ ข้าวที่เราหว่านแล้วครบเดือนแล้วนะครับ ในห่วงนี้ถ้าข้าวต้นเล็กใบแดงนะครับ ไม่สวยแนะนำว่าให้ใส่ปุ๋ยไว้เลยนะครับเนาะ รอจนถึงประมาณ ปลายเดือนกรกฎาคมเดี๋ยวค่อยตัดนะครับ อายุข้าวก็อยู่ที่ประมาณ 3 สัปดาห์นะครับ หลังจากใส่ปุ๋ยเนาะ หญ้าก็จะสูงต้นข้าวก็จะสูงเราค่อยตัด หลังจากตัดเสร็จเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยอีกนะครับ รอใส่ปุ๋ยรับรวงครั้งเดียวเลย นะครับเนาะหรือใคร ที่อาจจะมีทุนหน่อยก็อาจจะใส่ได้หลังจากตัดไปแล้วสักประมาณ 1-2 สัปดาห์ค่อยใส่นะครับ แต่ผมแนะนำว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะใบข้าวพวกนี้มันจะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นก็ใส่ก่อนตัดนะครับ ประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับเนี่ยถ้าข้าวไม่สวยแบบนี้นะครับ กรณีที่ 2 ก็คือ ข้าวค่อนข้างที่จะสวยพอประมาณนะครับเนาะไม่เขียวไม่เหลืองไม่แดง นะครับ อยู่กลางๆนะครับ ความสูงประมาณ 30 เซนเดี๋ยวผมให้ดู เปรียบเทียบ มุมนี้เนี่ยถ้าข้าวอยู่ระดับมุมนี้อันนี้แปลงนาผมก็จะมีมุมนี้ที่อาจจะ เตี้ยหน่อยนะครับเนี่ยตรงนั้นก็จะเขียวนะถ้าเราเห็นนะครับ แต่ก็สูงกว่าฝั่งนี้นะครับ เนี่ยถ้าประมาณนี้นะครับเนี่ยข้าวต้นสูงประมาณ 30-50 เซนแล้วก็อาจจะมีใบเหลืองบ้างปะปนบ้างนะครับเนี่ยในโซนนี้ ตรงนี้ที่มันไม่สวยเพราะว่า คันนาขาดนะครับในปีที่แล้วเนาะ ถ้าให้มีดินทรายดินอะไรทำให้ข้าวไม่สวย นะครับคราวนี้นะครับ ถ้าข้าวอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ต้นสูงประมาณนี้อายุ 2 เดือนแล้วนะครับ แล้วก็ สมมุติว่าถึงเวลาตัดนะครับเนาะเนี่ยถ้าสมมติว่า เราจะตัดข้าวนะครับเนาะในช่วงประมาณ ปลายเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับ ต้นข้าวเราสูงประมาณนี้นะครับ ยังไม่เขียวไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แนะนำว่าให้หว่านปุ๋ยก่อนตัด ก็คือหว่านปุ๋ยเสร็จปุ๊บตัดเลย หรือหว่านปุ๋ยวันนี้พรุ่งนี้ตัด นะครับเนาะหรือหว่านปุ๋ย 1-2 วันแล้วตัด นะครับเนาะก็คือแนะนำว่าให้หว่านปุ๋ยแล้วตัดกรณีที่ข้าว ไม่เหลืองมากแล้วก็ไม่สูงมากไม่เขียวมากเนาะ นะครับหว่านปุ๋ย เสร็จแล้วก็ให้ตัดเลยนะครับ หลังจากนั้นก็หลังจากตัดก็รอใส่ปุ๋ยครั้งเดียวก็คือใน ช่วงข้าวตั้งท้องนะครับ ก็คือใส่ปุ๋ยรับรวง เนาะ นะครับ คราวนี้นะครับใน ประเภทที่ 3 ก็คือไม่ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ แล้วก็ตัดข้าวเลยนะครับ ก็รอใส่ปุ๋ยครั้งเดียวนะครับ ก็คืออย่างผมแปลงนี้นะครับเนี่ยแปลงนี้นะครับ ผม คิดว่าปีนี้ก็คือจะไม่ใส่ปุ๋ยในรอบแรกเลยนะครับ เพราะว่าต้นข้าวค่อนข้างสูง เนี่ยถ้าดูดีๆนะครับ สูงเขียวนะครับ ใบเขียวเข้ม มีน้อยมากนะครับนะที่อาจจะมีบางมุมนะครับ ที่อาจจะต้นเหลืองต้นเตี้ย นะครับเดี๋ยวพาเดินมาดู นะครับ ถ้าแปลงนี้นะครับมันไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเพราะหนึ่งต้นข้าวเรา สวยอยู่แล้วนะครับ ต้นโตอยู่แล้วนะครับเนาะใบเขียวเข้มอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยนะครับเนี่ย เพราะว่า หลังจากเราตัดนะครับ พวกใบข้าวที่มันหนาๆพวกนี้นะครับ มันก็จะ ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยพืชสดอยู่แล้วนะครับ หลังจากตัดแล้วมันจะคลุมไปจนถึงช่วงก่อนข้าวตั้งท้องก็คือประมาณกลางๆเดือนกันยานะครับเนาะ ไปปลายเดือนกันยานะครับ ข้าวพวกนี้ถึงใบเขาจะเริ่มแก่เริ่มเหลืองแล้วก็รออีกสักนิดนึงก็ไปใส่ปุ๋ยช่วงประมาณต้นเดือน ตุลาหรือไปปลายเดือนตุลาเนาะนะครับ ก็ใส่ประมาณส่วนมากผมใส่ประมาณวันที่ 20 27 28 กันยานะครับเนาะก็ใส่ก่อนข้าว ตั้งท้องนะครับ ก่อนข้าวแตกนะครับเนาะออกมาเนาะเนี่ยพวกนี้ก็คือมันยังเขียวอยู่ นะครับเนาะส่วนสูตรปุ๋ยที่ใส่แต่ละช่วงเดี๋ยวมีเวลาค่อยมาพูดคุยนะครับเนี่ยถ้าต้นเขียวเข้มนะครับใบเขียวเข้มอย่างนี้ก็คือจะไม่ใส่ปุ๋ย ในรอบแรกก็คือรอตัดข้าวเลยแล้วก็รอใส่ครั้งเดียว นะครับ เนี่ย อันนี้ของเพื่อนบ้านเนาะ หว่านช้าหว่านเร็วก็มีผลนะครับเนี่ยในการแตกกอเรื่องน้ำนะครับ อันนี้ก็คือยังไม่มีน้ำนะครับ แปลงพวกนี้ นะฮะ ก็จะสุดแค่นี้นะครับ สุดแค่นี้ของผม พื้นที่ 5 ไร่ 3 งานนะครับ ตอนนี้ก็วัชพืชที่ขึ้นมาส่วนมากก็คือจะเป็นต้นผือนะครับ ที่ออกดอกแล้ว แล้วก็เทียนนานะครับ เทียนนาก็เริ่มออกแล้ว เพราะว่าอายุข้าวมันครบ 2 เดือนแล้วนะครับ หญ้าก็จะค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ตัดข้าวเพราะว่ามันไม่มีน้ำนะครับเนาะ ยังแห้ง ก็มีแค่ในมุมนิดเดียวนะครับเนี่ย มีแค่นี้นะฮะ เข้าไปก็ไม่มีแล้วนะครับ เพราะนั้นถ้าไม่มีน้ำผมยังไม่ตัดนะครับ ก็รอน้ำ เพราะยังมีเวลานะครับเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือต้นเดือนกรกฎาคมอยู่นะครับ เพราะส่วนมากผมจะไปตัดในช่วงปลายๆเดือนกรกฎาถึงต้นเดือนสิงหานะครับ วันที่ 20 กว่าๆนั่นแหละนะครับ 25 26 27 28 จนถึงวันที่ไม่เกินวันที่ 12 สิงหาก็คือวันแม่นะครับเนาะ เพราะนั้นนะครับ คนไหนที่ทำนาหว่านแบบนี้แล้วมีหญ้าหรือแปลงนาไม่สวยนะครับ แล้วต้องการใส่ปุ๋ยหรือไม่ใส่ปุ๋ยก็ตามที่ผมแนะนำนะครับเนาะ ที่พูดไปต้นคลิปก็คือ หนึ่งก็คือถ้าข้าวไม่สวยนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยไว้เลยนะครับ ก็รอให้ข้าวขึ้นสูง แล้วก็หญ้าขึ้นสูงแล้วค่อยไปตัดนะครับ มันก็อายุในการตัดหลังจากใส่ปุ๋ยก็ประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับ ในประเภทที่ 2 ก็คือต้นข้าวค่อนข้างที่จะสวยขึ้นมาอยู่นะครับ แต่ก็ยังมีเหลืองบ้าง ต้นไม่สูงมากนะครับ อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยแล้วตัดเลยนะครับ แล้วก็ในประเภทที่ 3 ก็คือต้นข้าวเขียวสวยอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีปุ๋ยคอกหรือบางทีสภาพดินเราอาจจะมีแร่ธาตุอาหารต่างๆ ทำให้ต้นข้าวมันสวยอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยก่อนตัดนะครับ เราสามารถตัดได้เลย มันก็สามารถประหยัดปุ๋ยได้ แล้วใบข้าวหนาๆพวกนี้ก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยพืชสดชั้นดีอยู่แล้วนะครับเนาะ ก็วันนี้มีโอกาสมาเดินดูแปลงนานะครับ ก็มาพูดคุยในเรื่องของการใส่ปุ๋ยก่อนตัดข้าว หรือใส่ปุ๋ยระหว่างที่ตัด หรือใส่ปุ๋ยหลังจากตัดเนาะ เอาไว้มีโอกาสในเรื่องปุ๋ยค่อยมาพูดคุยกัน แล้วก็วันไหนตัดข้าวเดี๋ยวมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม ไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ